กราบสวัสดีหนุ่มสาวหน้าตาดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Sekiro Shadows Die Twice นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบอสตัวที่ 4 ของเกมนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็จะเน้นเล่นเกม Souls-like มากเป็นพิเศษหน่อยนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะชื่นชอบเกมแนวนี้เป็นพิเศษนะครับ ลุยมาเลยวานรราชสีห์โดดหลบครับ ผมบอกเลยว่าจังหวะนี้ผมเป๊ะมากครับบล็อกสิ โอ้ย มันคั่งอะมันสะดิดสะดิ้งจังนะตัวนี้ นี่ประทัดตัวนี้ผมบอกเลยว่าแพ้ประทัดอย่างแรงนะฮะ ในจังหวะตีบีค่อนข้างเยอะ สวยงาม โจมตีแบบโหมกระหน่ำจะไปไหนเราเพื่อน ดู การเคลื่อนไหว เป็นการเคลื่อนไหวที่ดี นินจาอย่างข้ามองเจ้าไม่ออกเลย <laughs> บล็อก เฮ้ย การเคลื่อนไหวที่แยบยล ข้าไม่สามารถเดาทางเจ้าได้ถูกเลย โอ้ยโอ้ย มันดิ้นไปไหนเนี่ย เอ้ย อยู่นิ่งๆดิ เฮ้ย ตีตูด ดื้อ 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 โอ้ย บล็อก บล็อก อย่านะ อย่านะ ผมบอกแล้วว่าเกมนี้พี่ในตำนาน ดีโดนหลบทีไปหนึ่งที ฟาดฟันหมด <laughs> ใจเย็นพี่ชาย เอาประทัดไปกินก่อนนะ ขออนุญาตฟันฟรี โดนไปหนึ่งที นี่ เองไม่ได้ทำ damage กับฉันหรอก ฉันจะฟันแกฟรีทำไมล่ะเพื่อน แทงแบบผมกระหน่ำ ฟาดฟัน ดิ้นไหน นะ ดื่มเลือดให้ชื่นใจ โดนลงไปหนึ่งที นี่ โอ้ผมบอกเลยว่าแม่นเดะแม่นเดะ รานอนน่ะสิ ไม่ให้จับหรอกโดนทีไปหนึ่งที วิถีซามูไร เอ้ย วิถีนินจาของข้า ไม่ได้กิน นี่ ที่มันพลิ้วน้อง ระดับนี้ หาตัวจับได้ยาก ชื่นใจ บล็อก ฟัน จิ้มแทง ให้เจ็บปวด ให้เหมือนกับหัวใจของฉันเลย จัดสักทีใกล้แตกแล้ว ดิ้นไปไหนอีก ขออีกทีเดียว <laughs> เอ็งจะไปไหนเนี่ย เอามาทำกิน นี่แน่ นี่ตูดไหมตูดไหมทำการ finisher เรียบร้อย ปิดชีพ เรียบร้อยฮะ พอหลุดออกจากบ่าเป็นยังไงล่ะ คิดมาลองดีกับฉัน ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน เราจะต้องเตรียมตัว กับศึกครั้งต่อไป จงเผยร่างที่แท้จริงของหนูออกมาซะ พี่นั้น <laughs> ดาบที่อยู่ในมือพี่พร้อมทิ่มตูดดูแล้ว นี่แน่อุ้ยคำราม โอ้โหไม่ทันมัวแต่ทิ่มมาดิ ไว้ไกลๆยาดับผวา1 EA โดนมาบล็อกครับ ยังไงล่ะน้อง เฟส2นี่ดูท่ามันยากจริง โดนหลบ อ๋อ ไม่ถึง ไม่ถึงฮะ ไม่ถึงฮะอีบล็อกกลางอากาศเป็นยังไงล่ะ โอ้โหท่ายาก <laughs> เอา เล่นท่ายากซะด้วยนะเนี่ยบล็อกครับจังหวะตีฟรีฮะถ้าเกิดเราบล็อกจังหวะนี้ได้นะผมบอกเลยว่าเจ๋งมากทิ่มแทงด้วยพิษ นี่แหละนี่แหละเอ็งจะคำรามเหรอเอ็งจะคำรามเหรอน้องโดดหลบครับโอ้ย ดื่มเลือดให้ชื่นใจหน่อยบล็อก ไปไหน จ้วงมาจ้วง2จ้วง3จ้วง4โอเคให้หลอด stamina ผมรีก่อน เฮ้ยคำรามถอยด่วน ครึ่งหลอดครับยาดับผวา1 EA สวย มาเลย ฉันพอละจ้วง1จ้วง2แล้วก็จ้วง3จ้วง4หมดจ้วงยังไม่หมดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห คำรามโอ้ยโอ้ย ผมจะไปก่อนหรือว่ายาดับผวาผมจะหมดก่อนตัวนี้ตียากกว่าเฟส2จ้วง1จ้วง2จ้วง3จ้วง4หมดยัง หมดแล้วใช่ไหมโอ้ โอ้ยท่าอะไรเนี่ย นี่เลิกคลั่งสักที ฉันไม่ไหวแล้วแหละโอ้ยคำรามโว้ย จะกินอะไรก่อนดีเนี่ย stamina ก็จะเต็มไอ้นี่ก็จะเอา จ้วงมา จ้วงที่4แล้วก็โอ้ หมดจ้วงที่4เอ้ย โอ้ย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 มันเดินไปเดินมา กาแตกเลยเรา ยาเหลือเพียงแค่2ขวดเท่านั้น เดือดเลยคำรามอีก ทำไมมันบอสตัวนี้มันน่ารำคาญจริงฮะ1 EA จ้วงมา ผมไม่ได้ตีให้มันหลอดมันหน่วยเลยอ่ะทุกคน คำรามอีกแล้วโอ้ย ทำไมไม่ส่งบอสให้ตัวเท่ากันมานี่ไม่โดน ทำไมถึงมีบอสไซส์นี้มาเนี่ย บอสป่าเถื่อนโหดร้ายคำรามอีกแล้ว ครึ่งหลอดแล้ว อีกไม่นานเกินรอ นี่แน่ฟาดฟันอย่าดื้อนักนะ หมดแล้วเนี่ย ฟันมา ไม่ได้แอมพี่นะไม่ได้แอมพี่นะอย่ารู้ก่อนบล็อกสื่อ นี่เนี่ยโอ้ย โอเคจังหวะนี้ อ้อมหลังตีฟรี เฮ้ยกำลัง ดับผวาเหลือเท่าไรเหลืออีก2ใช่หรือไม่ แต่ว่าเราต้องเก็บไว้เพื่อนี่ เพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน เดี๋ยวค่อยๆลดเองโอเคโอ้ยอ้อมหลังยากจริงๆเอ้า <laughs> อีกนิดเดียวค่อยๆตอดค่อยๆตอด ไม่นานเกินรอ น้องรักโอ้ยมันถังต้นไม้ใน แบบนี้แทบจะหมดแล้วมั้งเนี่ย คำรามมา ไปแล้วน้อง อุ้ยเกือบเต็มหลอดเมื่อกี้มีเสียหนึ่งชีวีได้เนี่ยเอ้ยผลเลือดผมหมดผมกดผิดเลยดิ เหลือยาลูกก่อน ยาลูกก่อนเพิ่มป้องกันอีกหนึ่งอัน ป้องกันอีกหนึ่งอัน เฮชินบล็อก สวย น้องชายน้องชาย หมดยัง ง้าง <laughs> ดูมันง้างดี ลงดาบ โอ้ยสดิกสดิ้งไปอีกแล้วโอ้สดิกสดิ้งไปอีกแล้ว โดนเต็มเต็มสวยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มาจังหวะนี้กับเลือดแค่นี้ต้องสู้อยู่รอดให้ได้ หมดไม่เหลืออะไรเหลือแค่ดับผวา จ้วงมา จ้วงมา ฟันคำราม ถอย เกือบเต็ม ดื่มไม่ชื่นใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างบล็อก อีกนิดเดียว นายกับฉันโอ้เรียบร้อย ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่วันนี้ครับพี่ชายบล็อก บล็อก ไม่มีวันนี้น้องอีกสองทีพี่นั่นเหลืออีกหลายทีกว่าพี่จะแตก อ้อมหลังตีตุดตีตุดเรียบร้อยครับผม finisher ปิดจี้ มานี่เลย เย้คือตาขาที่อยู่ข้างในอย่างนั้นเหรอ เรียบร้อยครับผม โคตรเหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยสู้มันนะครับผมบอกเลยว่าเหนื่อยวิ่งตามมันเนี่ย เป็นอะไรที่เหนื่อยแท้ผมว่ามันสะดิกสะดิ้งเยอะท่ามันไม่รู้จะมาเต้นหรือมันจะมาสู้ โอเคนิ้วเดียว ในที่สุดหม่อมฉันก็สามารถทำได้นายน้อย ตอนนี้หม่อมฉันได้สังหารวานรราชสีห์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะไปเอาดอกไม้ที่อยู่ข้างในถ้ำเนาะ โอเคเดี๋ยวรูปมาอยู่ตรงนี้ สักการะสักหน่อย โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอภายในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับบอสตัวที่5ครับผมไว้เจอกันสวัสดีครับ